สวัสดีค่ะ หนูน้องกีตาร์ apostrophe S ค่ะ
ผมมาเที่ยวครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ และตอนนี้เรามาที่ Big Dog Cafe เป็นคาเฟ่ให้น้องหมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องใส่พลาสติกหุ้มรองเท้าของเราด้วยนะ
เพราะว่ารองเท้าเราอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะไปติดน้องหมาเวลาน้องหมาเดินอะไรอย่างนี้นะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
หมาไม่สนใจ หมาไม่สนใจกีตาร์ หมาหมาจากไป
หมามืดหมามืด ก็จะบอกว่านะคะ น้องหมาไม่สนใจหนูเลยอ่ะ
ตอนนี้
หนูอาบน้ำมาแล้วนะ
ผมเห็นกีตาร์โดนเลยนี่คือหมาพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ยน่ากลัวแล้วก็ปนน่ารักมากๆอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่ดูน่าเกรงขามแต่ดูน่ารักมากเวลามันห้อยลิ้นตัวนี้เลยน้องกำลังเล่นอยู่นะ
อ่าตอนที่ร้านเข้ามานี่ข้างในร้านนะครับได้ได้นำเข้ามา
มีการดมหางกันด้วย นี่คือช็อกโก้นะน้องเป็นสุนัขพันธุ์อะไรกันบาลามูเหรอ ชื่อมันค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะสอนวิธีให้อาหารหมานะคะ
หนูให้ไม่เป็นนะคะหนูไม่เคย
มาร์ติน มาร์ตินมานี่ มาร์ตินมาก่อนเร็ว มาร์ตินลูก มาร์ตินนี่ครับลูก คอยลูกคอย คอยลูกมาร์ติน มาร์ตินขอมือก่อน ขอมือครับโอเคขออีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ด้วยลูก เร็วมาร์ติน ขอใหม่ขอใหม่ลูกเร็ว ขอใหม่ โอเคลูกครับ อ่า เอาไหม เอาไหมครับลูกมาร์ติน
หมาไม่กินน่ะ วันนี้หมาไม่หิว หมาไม่หิวแน่เลยอะ
เดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องหมากันค่ะ
หนูมีความกลัวนิดนึงนะคะ ว่ามันจะงับมือ
วิธีการให้อาหารน้องหมายังไงคะ
ต้องเอาแบมืออย่างนี้นะ เพราะว่าจะได้
ห้ามยกแก้วขึ้นสูงนะคะ
ไม่งั้นถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาจะงับมือเราไปด้วยนะ เดี๋ยวลอง นี่เป็นน้องปอมปอมนะ น้องปอมครับครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งมาแย่งอาหารน้องสิลูก ไปก่อน ทำไม่ได้ น้องอย่าเพิ่งแย่งอาหาร
โอ้โหเกาะขนาดนั้นเลย
โอ้แย่งอาหารกันหมดตัวนี้ก็ได้นั่งลงครับ นั่งลงนั่งนั่ง
ให้แล้ว
นั่งลง ดาวดาว ตัวนี้ตัวนี้มันคล้ายๆปอมปอมเลยแต่ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรนะตัวใหญ่กว่าปอมปอมแต่ขนฟูมากน่ากอด
นะคะเป็นหมาพันธุ์เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะมีหลายพันธุ์เลยเป็นแบบว่าเอ่อบลูด็อกหรือไม่ก็ปอมปอมนะคะน่ารักมากเลยก็หนูนะคะมีข้อแลกเปลี่ยนระหว่างหมาก็คือถ่ายรูปแล้วให้หนู อย่างเช่นอย่างนี้นะคะอ่ะถ่ายรูปอ่ะแชะอ่ะนั่งลงนั่งลง เก่งมากอ่ะให้น้องอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างนี้นะคะเพราะว่าจะเก็บภาพไว้นะคะแล้วขนมตอนนี้ก็เหลือน้อยมากแล้วนะคะจะเป็นของพี่แมทธิว ก็อยากจะบอกว่าให้ดูรูปค่ะ แต่ละรูปคือน้องหมาให้ความร่วมมือไม่ใช่ ตัดออก
น่ารักน่าชัง แล้วโมโม่นี่เหมือนหมาที่บ้านแมทธิวเลยชื่อว่าถุงเงินนะเป็นพันธุ์เดียวกันเลยเหมือนกันเปรียบแต่ถุงเงินจะสีอ่อนกว่านิดหน่อย เนี่ยน่ารักเราเข้าไปลูบหัวได้แหละ น่า รัก
อันนี้ด้วย
น้องน่ารักมาก
ว่า
น้องให้ขอมือได้ด้วยนะ อ่าหมูหมูยายายตัวต่อไปที่จะลงมานะคะเป็นอันดับหนึ่งเรื่องพละกำลังและแรงกัด จะจะหนีดีไหมเนี่ยเดี๋ยวรอชมน้องเลยค่ะ
ดูหมาที่มีพละกำลังและแรงกัดมากที่สุด มาแล้วมาแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นหมาที่ดุที่สุดนะคะซึ่งตอนนี้เราเข้าออกไม่ได้นะคะจะต้องนั่งอยู่เฉยๆเพื่อให้น้องดมทำความรู้จักนะคะและขนมที่เหลือชิ้นเดียวของหนูเนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่าจะทำความรู้จักกับน้องได้หรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวเราดูกันเลยน้องน่าจะลงมาแล้วนะ
มาแล้ว
อ่ะพี่ครับอันนี้ผมเห็นน้องหมาป่าเขาค่อนข้างดูแบบกลัวคนหรือเปล่าหรือเขาเป็นยังไงอะคะตามนิสัยของเขาได้
น้องระแวงเฉยๆยังไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าที่เข้ามาหา จะต้องเป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อน
โห
เพราะน้องกลัวว่าบุคคลที่จะเข้ามาหาเขาอ่ะที่จะมาเจอครั้งแรกอ่ะจะไปทำอันตรายต่อเขาหรือจะกลับกันเข้าใจผิดเลยจะคิดว่าแบบหมาป่าจะมาทำร้ายเราไม่ใช่หมาป่าเขากลัวว่าเราจะไปทำร้ายเขาเขาเลยยังไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าเขายังระแวงอยู่
เขากลัวเราปกติเรากลัวเขาอันนี้เขากลัวเราแทน
ใช่ จะกลายเป็นกลับกัน
นี่เราน้องสองตัวนี้มาจากไหนคะ
อันนี้น้องสองตัวมาจากฟาร์มที่ฝรั่งเศส
ทำไม
ใช่
น้องหน้าเหมือนหมาป่าเลยแต่ว่ามันเหมือนมันไม่ใช่อะค่ะ
น้องเป็นลูกผสมหมาป่าผสมระหว่างเยอรมันเชฟเพิร์ดกับหมาป่าสายพันธุ์ชิมเบอร์บู
อ๋อก็เป็นสองตัวแต่ว่าพ่อเดียวกันหรือเปล่า
แต่ว่าคนละแม่ใช่
แล้วน้องตัวเนี้ยล่ะ
อันนี้เป็นอลาสกันมาลามิวเลยมาจากอเมริกาเลย
นี่เรามาขออาหารด้วยนะเนี่ย
ใช่อันนี้น้องไม่ได้เป็นตัวใหญ่แต่ว่าน้องแค่อ้วนถ้าเป็น oversize ตัวใหญ่จะเป็นอย่างน้องโซโลด้านหน้าคาเฟ่น้องเพิ่งมา
น้องแค่อ้วน
อ่าเพิ่งมาจากบ้านพี่เจ้าของร้านอันนั้นคือจะเท่ากับบอสตันเนี้ยสองตัวรวมกันเลย
โห
เป็นอลาสกันมาลามิวที่ใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทย
โห
ใช่น้องจะตัวเท่าจะตัวเท่าบัตเตอร์เลยอลาสกันมาลามิวตัวเท่าบัตเตอร์
รวมหมาใหญ่ บัตเตอร์ มันเหมือนไม้ถูพื้นมากเลยมันเป็นสายพันธุ์อะไร
เป็นสายพันธุ์โคมันดอร์มาจากประเทศฮังการีเลยเป็นสุนัขที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วบนโลก
โอ้โห
มีไม่ถึงห้าพันตัวแล้วครับเป็นสุนัขโบราณ
ได้ยินว่าตัวนี้มันล้านบาทเลยหรือเปล่า
ใช่ครับราคาที่เราได้มาตอนสามเดือนล้านกว่าบาท
โอ้โหแค่สามเดือน
ใช่ถ้าเกิดยิ่งโตขึ้นในราคาที่สูงขึ้นแน่
ล้านกว่าบาท โหถ้าพอครบหนึ่งปีนี่มันไม่ขนาดนั้นเลย
ๆถ้าเกิดได้แรกมาตอนหนึ่งปีโครงสร้างเอกลักษณ์เขาจะออกมาส่วนส่วนนี้อาจจะมีราคาขึ้นสองล้านสามล้านได้เลย
โอ้โหเยอะมากอันนี้
ใช่
อย่างนี้เขาใช้หมาเป็นไม้ถูพื้นเหรอคะ
แม่เขาขนเขาเป็นตามธรรมชาติธรรมชาติเขาสร้างขนของเขาขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะป้องกัน เอาไว้ป้องกันฟาร์มการที่เขาดูแลฟาร์มจะต้องเจอพวกศัตรูหมาป่าไฮยีน่าหรือว่าสัตว์ที่จะเข้ามากินแกะเขาจะต้องคอยปกป้อง
อ๋อ นี่คือหมาดูแลฟาร์ม
ใช่แล้วก็เอาไว้เฝ้าประตูเมืองด้วย
เข้าประตูเลย
คือสิ่งสถานที่สำคัญ
แบบ
มันฉี่
น้องหมายาม
น้องหมามันฉี่อ่ะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปแล้วเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่า บอกเลยนะคะว่าน้องตัวนี้เนี่ยราคาล้านกว่าบาทเลยนะที่เขาบอกมาน้องน่ารักมากนี่
จับมือค่ะแต่ว่า
ยังไม่แยกเพศจับเราจะต้องให้น้องคุ้นเคยและรู้จักก่อน น้องเป็นหมาป่าในธรรมชาติเลย
ยิ้ม
มีแอบมาด้วยนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
บ๊ายบายนะ
คุยน้องลงเลยนะคะ
กีตาร์ตัวนี้คือเราก็อยู่มานานสักพักแล้วนะกีตาร์เป็นยังไงบ้างชอบอะไรบ้างหรือว่ากลัวอะไรบ้าง
ทุกตัว
ชอบหรือกลัว ชอบหรือกลัว ก็รู้ ดูก็รู้หนีขึ้นมาด้านบนแล้วน่าจะกลัวเลยนะ คือสาเหตุที่กีตาร์กลัวนะคะเพราะเขาไปเจอน้องหมาตัวใหญ่อันนึงแล้วก็เลียของเลอะไปหมดเลยแล้วเขาเพิ่งไปล้างเสร็จมาแล้วก็น่าจะเริ่มแบบ
คิดว่ามีชุดให้เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนต้องแบบทิวใส่ขายาวขายาว
กางเกงหนูคือแบบ เปียกเลยอะค่ะ
มาทิวก็โดนน้องหมาดมนะแต่ว่ากางเกงมาทิวไม่เป็นไรมันมีสองชั้น
บอกเลยว่ามันค่ะมันมาก
โอเค
แต่ตอนนี้ก็แห้ง
ตอนนี้นี่คือน้องหมากำลังมีพี่ๆให้อาหาร เอาลิ้นขอมือหน่อยขอมือ โอเคคอยนะคอยนะ ลงแล้วอีกข้างอีกข้างอีกข้าง โอเค ก็อ่ะออกไปเลยเอาก่อนนะ ดีมาก
นี่นะ ลุกขึ้นอย่างนี้นะ อ่ะ ลุกขึ้นอะไร อ่ะขอมือขอมือ ขอมือ อ่ะขอมือ
สำเร็จเหรอ
ไม่สำเร็จค่ะ
ดูกีตาร์กันนะคะว่าเขาจะทำให้หมาเชื่องได้ไหม กีตาร์เอามานั่งแหละนั่งแหละ
จะไม่กล้าให้ที่มือค่ะ
ก้มก้มก้มแบบ
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
นี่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 อันนี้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  อันนี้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 นี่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 
อ่ะนั่งลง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 
น้องชื่ออลิสบอกให้อลิสนั่งลง
อลิสนั่งลงอลิสนั่งลงเก่งมากเอามือ
ทำไมน้องหมาป่า
อ่ะเอามือ
หมาป่าจริงๆเขาแค่ระแวงเฉยๆใช่
ให้ก็ได้
น้องไม่ได้แบบดุร้ายตามที่เรา
เก่ง
แค่ระแวง
นั่งลงสโนว์แล้วกันชื่อสมมติว่าชื่อสโนว์นั่งลง เออมันสีขาวเลยตั้งชื่อว่าสโนว์ก็คือ
ในที่นี้ไม่ได้ฝึก
เปิดมือนะคะเอ็มหมากินได้ไหมคะ นั่งลงอีกรอบนึงนั่งลง
นี่นั่งลงก่อนนั่งลง ขอมือได้ไหมมือหน่อย น้องกินไปน้ำกัดมือว่าดีนะไม่กัดมือดูความที่มือมีแต่น้ำลาย
นั่งลง ง่วงเหรอครับ
ดีไหม ดีไหม ดีไหมนั่งลงก่อนนะนั่งลงก่อนอ่ะ โอเค ตัวแล้ว ต้องข่าวได้ดีแล้ว ดำหายไปแล้ว นั่งลงก่อนนั่งลง
กินนั่งลง
โอ้โห น้ำลาย เต็มมือเลยแฉะ
กล้าให้มันกับมือหนูแล้ว
ตอนนี้นี่คือดูท่าน้องจะเริ่มหมดแรงแล้วนะน้องอยู่นิ่งๆอ่ะ น้องไม้ถูพื้น ชื่อว่าอะไรนะคะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์โคมันดอร์ ชื่อบัตเตอร์
บัตเตอร์เกาได้ไหม
จับได้จับได้จับได้ปกติเลยบัตเตอร์นี่เกาะได้จับได้
ทำไมน้องเขาเหมือนไม้ถูพื้นจังเลย
มีตัวเดียวในประเทศไทยด้วย
น่ารัก
เป็นสุนัขที่แพงที่สุดในร้านที่เราซื้อมา
ปวดหนู
นี่นะคะสุนัขอินเตอร์มีตัวเดียวในประเทศไทยแข่ง โอเคนะ ตอนนี้นะก็จบไปแล้วนะสำหรับคาเฟ่อะไร
Big Dog Cafe นะคะ
คาเฟ่น้องหมา ก็ฝากผลงานนะคะ Apostrophe S ของเพจ Apostrophe S ของเราสองคนด้วย และมีอะไรอีกกีตาร์มีซิงเกิลของเราหรือเปล่า
มีค่ะ ชื่อซิงเกิลว่าถ้าฉันหายไปนะคะ เป็นซิงเกิลดูโอแรกของพวกเราเลยนะคะ
อ๋อจริงตอบไหม
ช่วยพูดหน่อย ช่วยพูดหน่อย
โอเค แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจนี้ให้ดูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากแมทธิวนะคะ ก็ใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์
กด
subscribe
กด
ระฆัง
กด
กระดิ่ง
กด
พอแล้ว
กด พอแล้ว กดติดตามเพจ Apostrophe และกดถูกใจเพจ Apostrophe ด้วยนะคะ
นะคะ บ๊ายบายจ้าบายเร็ว